กายกัมมวจีกัมมังมะโนกัมมังสันจิจกะกม,มังอสันจิจะกม,มัมขะมันตุเมอโหสิกกมมมพระวะตุเมกรรมใดไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ข้าพรเจ้าได้กระทำล่วงเกินแก่ผู้ใดทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดีในภพชาติใดก็ตามขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายจงโปรดยกโทษอโหสิกรรมให้เป็นอภัยทานให้แก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันและกันเลยกรรมใดที่ใครทำกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งหมดยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอให้มีสิ่งรลนใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีจิตใจเมตตาเป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไปอุกาสาอัจจะโยโนพันเตอัจจะะมายะถาพาเลยะถามูลเหยะถาอากุศเลเยมะยังกะรำหาเอวังพันเตอัจจะโยโน ปฏิคันหะถาอายะติงสังวเรยะยามะข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพระเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานขอขมากรรมที่ได้กระทำความผิดพูดผิดคิดผิดด้วยกายวาจาใจเคยลบหลู่พระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์สมมุติสงฆ์พระโพธิสัตว์ลบหลู่บิดามารดาคูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทั้งหลายลบหลู่เทพธงอง์คเทพและองค์พรมทั้งหลายลบหลู่พระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพศพพระเพิงพระพ,พระายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในหมื่นโลกธาในแสนโกรธจัก,กรวาลในอนันตจักรวาลไม่ละอายบาปไม่เกรงกลัวต่อบาป ซุบซิบนินทาใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นไปขยายใส่ความให้ผู้อื่นเข้าใจผิดคิดโคตถอระยศหักหลังเพื่อนฝูงและผู้มีพระคุณทุกท่านวิบากกรรมอันใดที่ข้าพระเจ้าเคยติดสินบนไว้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าเหล่าเซียนพระองค์ใดพูดผีปีศาจอสุรกายผีสางนางไม้ ทั้งที่แก้บนไปแล้วก็ดีหลงลืมไปแล้วก็ดีเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดีเป็นหนี้ผูกพันกันมาในอดีตชาติเป็นร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติจะนับประมาณไม่ได้แม้แต่ในชาติปัจจุบันนี้เป็นการไม่สมควรเสมือนหนึ่งเป็นการต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บัดนี้ข้าพรเจ้าขอสำนึกผิด ในการกระทำทั้งปวงด้วยกายวาจาใจขอให้ทุกท่านทุกรูปทุกนามทุกจิตทุกวิญญาณทุกภพทุกภูมิโปรดยกโทษอโหสิกรรมให้เป็นอภัยทานให้ขาดจากกันในชาตินี้เพื่อจะได้ไม่ติดภพติดชาติติดภพติดภูมิไปในชาติหน้าอีกต่อไปข้าพเจ้าจักสำรวมระวัง ไม่ขอติดสินบนอีกต่อไปจะอธิษฐานขอพรเพียงอย่างเดียวและอัญเชิญองค์สำเด็จพระสัมมาพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์พระโพธิสัตว์บิดามารดาครูบาอาจารย์ถ่วยเทพทั้งหลายทั้ง16สั้นฟ้า15ชั้นดิน14นครบาดาล21สผืนพระธรณีที่รู้นามก็ดี ไม่รู้นามก็ดีโปรดจงมาเป็นสักขีพยานให้แก่ข้าพระเจ้าขอถอนคำอธิษฐานที่ผิดและคำสาปแช่งทุกสนิดด้วยจิตริษยาอาฆาตพยาบาทด้วยความโลภความโกรธความหลงจองล่างจองผลาญเบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายวาจาใจมีอวิชาตัณหาอุปทานมานะทิฐิ กิเลสตันหาร้อยแปดพันเโดยรู้เท่าไม่ถึงการชอบอธิษฐานในสิ่งที่ผิดและคำสาปแช่งด้วยความหลงผิดข้าพระเจ้าขอถอนนบัดนี้อิมังสัจจวาจังมิจฉาทิฏฐิอาทิกฐา,านังปะจุทธรามิตาติยัมปิอิมังสัจจวาจังมิจฉาทิฏฐิ อาทิษฐานังปัจุทะรามีคำอธิษฐานใดๆคำสาปแส่งใดๆที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนถึงแก่ความวิบัติพัดพร่าหรือถึงแก่ความตายข้าพระเจ้าขอถอนนบัตนี้ณนะถอนโมอนถอนพุทธถอนทาถอนยะถอน ต้องคำสาบให้มวยมอนถอนด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะคำสาบแ่งอันใดคำอธิษฐานอันใดที่คนอื่นสาบแ่งเรา